สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะ มาผมวิดีโอนี้ก็อยู่กับเกม Construction Simulator สาม กันอีกเช่นเคยครับผม มาดูกันครับท่านผู้ชมว่าวิดีโอนี้ผมจะเอารถออกยังไงครับผม คือ <laughs> แคบด้วยนะประเด็น เดี๋ยวผมซื้อของก่อนนะเนี่ยเดี๋ยวผมซื้อของก่อนนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมซื้อของก่อนเลยให้เขามาส่งนะผมนะ ร้านนี้หรือเปล่าวะ โอเคครับร้านนี้สี่กล่องครับผม ให้เขามาส่งที่หน้างานนะครับผม แปดพัน แล้วก็มีเหล็กด้วยครับผมมีเหล็กด้วย เดี๋ยวเราซื้อเหล็กด้วยครับผม เหล็กสองกล่องสอง สองอันนะครับผม สองชุดครับผมไปครับส่งที่หน้างานนะผมเก้าพันกว่าบาท โอเค โอเคครับผมเสร็จที่เรียบร้อย สั่งของมาแล้วเดี๋ยวเราไปขุดกันต่อครับผม ผมรถจะออกไปได้ไหมนี่ อย่าไหลอู้อย่าไหล อย่าไหลเด้อลูกพี่ โอ้โห มันจะสไลด์ไหมนี่ลูกพี่ เดี๋ยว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 อย่าสไลด์นะครับอย่าสไลด์นะ สไลด์ลงมานี่งานหยาบเลยนะ เฮ้ย ไปผมเดี๋ยวเราวิ่งไปเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอือหืออือหือ นึกว่าจะสไลด์นะ ถ้าสไลด์มานี่งานหยาบเลยนะครับท่านผู้ชม สไลด์มาปุ๊บนี่งานหยาบเลยเนี่ยผมเดี๋ยวผมจะแคปตูดใหญ่เหมือนเดิมครับผม ตูดอย่างใหญ่อะเจ้าแคปของเรา ไปครับ กองกันเช่นเคยครับผมกองกันเหมือนเดิม นี่ครับท่านผู้ชมถ้ามีเสียงรบกวนอะไรยังไงก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับผมนะ เนี่ยก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามแล้วก็ดูคลิปของผมจนจบนะครับ กดไลค์กดติดตามกดแชร์ดูคลิปให้จนจบหน่อยนะครับท่านผู้ชมเพื่อเป็นกำ กำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะผมนะ ทำไมลิ้นผมพันกันวะ วันนี้ อะไรครับเนี่ย ลิ้นพันกันมากเลยนะครับท่านผู้ชม พูดไม่ค่อยชัดอะ ลิ้นพันกันนะครับ นี่ครับผม คลองไปเรื่อยๆครับผมกดคลองไปเรื่อยๆ ไม่อะไร ปึ๊บหืม อืมครับ ยวนจีหรือพี่จ๋า ขุดคลองตอนกลางคืนครับผมขุดคลองตอนกลางคืนขุดคลองขยายถนนครับผมทำถนนนะ เราขุดคลองทำท่อระบายน้ำครับผม เราจะท่อระบายน้ำมาวางครับผม นี่ จวดๆเลยครับลูกพี่จวดๆเลย ปึ๊บ นี่ครับผม ไปไปลูกพี่แคท เร็วหน่อยเร็วๆหน่อยนี่ ปึ๊บ นี่ครับผมอย่างเร็วอย่างแรงครับผมอย่างเร็วอย่างแรง ไปครับผมเรื่อยๆครับ เรื่อยๆครับผมเรื่อยๆนี่ครับผม ปึ๊บโอเค ใกล้เสร็จแล้วครับใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วนั่งงานใกล้เสร็จแล้วนี่ดูดิ อืมโอ้โห เดี๋ยวผมใกล้เสร็จแล้วผมใกล้เสร็จแล้ว อีกกระนิดเดียวนะครับผม นี่น่าจะอีกบุ้งกีหนึ่งนะ เดี๋ยวบุ้งกีสุดท้ายครับผมบุ้งกีสุดท้าย ปึ๊บ นะโอเค ไปครับเดี๋ยวรอรถออกมานะครับ ถอยออกมาแล้วพี่ถอยออกมาถอยออกมา ปึ๊บ โอเค นี่ผมเลเวลสิบห้าแล้วนะผมเลเวลสิบห้าแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ครับผมรับมาห้าแสนกว่าบาทนะผมนะแค่ขูดคลองนะห้าแสนกว่าบาทนะ ขูดคลองกับซื้อของนิดๆหน่อยๆครับผม ทำอะไรต่อพี่โอ้วางเหรอ โอเคครับผมสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม วิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ